สวัสดีครับวันนี้พบกับเชฟเดียร์เช่นเคยนะครับ วันนี้เราจะมาทำไข่ดาวกันครับผมวันนี้ใช้เป็นไข่ไก่ครับ ไข่ไก่สองฟอง จะทำไข่ดาวกรอบๆนะครับวันนี้ มีไข่ไก่สองฟองแล้วก็กระทะครับผมกระทะ ก็เราจะเตรียมกระทะก่อนนะครับเปิดไฟจุดกระทะก่อน พอเราเตรียมกระทะเสร็จเราก็เติมน้ำมันเข้าไปได้เลยครับ น้ำมันก็พอประมาณนะครับน้ำมัน พอประมาณครับผม ใส่น้ำมันเข้าไปแล้วรอให้น้ำมันร้อนก่อนนะครับ รอน้ำมันร้อนสักพัก ให้น้ำมันร้อนทั่วกระทะก่อนนะครับผม เนี่ยเราจะฟังเสียงน้ำมันเริ่มร้อนนะครับผมน้ำมันเริ่มร้อนใช้ไฟ ปานกลางถึงขั้น แรงเลยนะครับผม เพื่อจะให้ไข่ดาวเรา สุกไม่ติดกระทะครับ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเราก็ตอกไข่เข้าไปเลยครับผมตอกไข่ ตอกไข่ไก่ ที่เตรียมไว้ใส่เข้าไปเลยครับ ครับผมไข่ดาวก็จะสวยครับ พอไข่ขาวเริ่มเริ่มมี ก็ตักน้ำมันเข้าไปครับตักน้ำมัน ราดบนไข่แดงสักหน่อย ตอนนี้ก็ปล่อยให้ไข่ขาว สุกก่อนนะครับผมอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับ ไข่ขาวก็เริ่มขึ้นฟองแล้วครับผมไข่ขาวก็เริ่มไม่ติดกระทะนะครับ เริ่มขึ้นมาแล้วครับผมเริ่มขึ้นฟองขึ้นมาแล้วก็เอา ตะหลิวเขี่ยเขี่ยด้านข้างเลยนะครับจะได้ไข่ดาวที่สวยมากครับ แล้วแต่ใครจะชอบสุกหรือไม่สุกนะครับผม ถ้าชอบสุกตรงกลางก็ตักน้ำมันขึ้นมาราด ไข่แดงตรงกลางให้สุกได้นะครับผม นี่ครับไข่ดาวของเรา กรอบกรอบนอกนุ่มใน สวยๆนะครับผม นี่ นี่เราจะได้ไข่ดาวเหลืองๆสวยๆนะครับ ทีนี้จะทำให้ไข่สุกทั้งสองด้านนะครับผม เราก็พลิกไปพลิกมา นี่ครับ แล้วเราก็เอามาเซตน้ำมัน ให้สะเด็ดน้ำมันไว้ด้านข้างก่อนนะครับผมแล้วค่อยปิดไฟครับผม อันเสร็จเรียบร้อยครับผม ตัวนี้จะได้ไข่ดาวสุกนะครับผม นี่สะเด็ดน้ำมันเรียบร้อย ไข่ดาวสุกสวยๆนะครับผมนี่ สีสันสวยงามครับผม ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องเชฟเดียด้วยนะครับผม จะมีเมนูอาหารมาทำให้ ทุกท่านได้ชมได้ชิมกันนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ